สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับเป็นการสรุปหนังสือ Becoming Supernatural ซึ่งตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีแปลเป็นภาษาไทย เล่มนี้ผมสรุปมาจากหนังสือที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ โดยผมใช้ชื่อหนังสือภาษาไทยว่าเปลี่ยนเป็นยอดมนุษย์ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า เตรียมพร้อมสำหรับการจูนจิต การทำสมาธิแบบนี้จำเป็นต้องใช้การเตรียมการสักหน่อย อย่างแรก ผมขอให้คุณคิดถึงประสบการณ์ของความเป็นไปได้ที่คุณอยากมี เหมือนที่อิเล็กตรอนก่อนที่มันกลายรูปเป็นสสาร ประสบการณ์ใดๆก็ตามมีพร้อมอยู่แล้วในพลังงานในความถี่แห่งมิติควอนตัม พลังงานที่ว่าคือสิ่งที่คุณจูนไปหานั่นเอง นักเรียนของผมบางคนสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยการจูนจิตเพียงอย่างเดียว บางคนก็ลดสารบ่งชี้มะเร็งลงได้ บางคนทำให้เนื้องอกหายไป บางคนดึงดูดงานดีๆ ไปท่องเที่ยวแบบไม่เสียเงินสักบาท ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม เงินมากขึ้น ประสบการณ์อัศจรรย์เพิ่มขึ้น บางคนก็ถูกลอตเตอรี่ เชื่อเถอะครับ ผมและทีมงานเห็นมาหมดแล้ว ดังนั้นไปต่อกันเถอะ มาเข้าสู่พื้นที่ของความไม่คุ้นเคยกัน เมื่อคุณมีประสบการณ์ที่อยากจะสร้างแล้ว ให้ระบุตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ขึ้นมาหนึ่งตัว ตัวอักษรใดก็ได้ เขียนลงไปในกระดาษ ให้คิดว่าตัวอักษรนี้เป็นสัญลักษณ์แทนความเป็นไปได้ที่จำเพาะเจาะจงของชีวิตคุณ การเขียนลงไปในกระดาษแทนที่จะคิดเพียงอย่างเดียวนั้นสำคัญมาก เพราะการลงมือเขียนเท่ากับคุณได้เริ่มแปลเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ในขั้นตอนแรก จากนั้นให้คุณวาดเส้นหยักๆรอบๆตัวอักษรเพื่อแทนที่พลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่คุณต้องสร้างรอบๆร่างกายของคุณ เพื่อให้ตรงกับความเป็นไปได้ในมิติควอนตัม ใส่ความหมายให้แก่ตัวอักษรนี้ เพื่อที่คุณจะได้ชัดเจนต่อเจตนารมณ์ของตัวเองยิ่งขึ้น คิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างตั้งอกตั้งใจ ให้มีอย่างน้อยสักสี่ข้อ สิ่งที่ผมไม่อยากให้คุณใส่ลงไปคือกรอบเวลาใดๆทั้งสิ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณปรารถนางานที่ยอดเยี่ยม รายการของคุณอาจเป็นดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง มีรายได้ หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปี หรือมากกว่าที่ทำได้ในปัจจุบัน ข้อที่สอง บริหารทีมงานของตัวเองที่เป็นเหล่ามืออาชีพสุดเจ๋ง ข้อที่สาม เดินทางไปทั่วโลกโดยบริษัทเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ ข้อที่สี่ ได้รับสวัสดิการสุขภาพที่ยอดเยี่ยม รวมทั้งได้ถือหุ้นในบริษัท ข้อที่ห้า สร้างความเปลี่ยนแปลงแก่โลก ต่อไปที่กระดาษแผ่นเดียวกันนั้น ให้เขียนอารมณ์ที่คุณจะรู้สึก หากว่าสิ่งที่จินตนาการนั้นปรากฏขึ้น คุณอาจเขียนว่า ข้อที่หนึ่ง รู้สึกถึงพลัง ข้อที่สอง รู้สึกไร้ขีดจำกัด ข้อที่สาม อิสระเสรี ข้อที่สี่ ตื่นเต้น ข้อที่ห้า รักชีวิต ข้อที่หก เบิกบาน ข้อที่เจ็ด คู่ควร ความรู้สึกอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าจะรู้สึก ให้เขียนมันลงไป แต่หากไม่แน่ใจว่าควรจะรู้สึกยังไง เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คุณก็อาจจะเขียนว่ารู้สึกสำนึกรู้คุณ หรืออะไรก็ได้ ที่จริงแล้วการสำนึกรู้คุณเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมในการดึงดูดสรรพสิ่ง เพราะตามปกติเราจะรู้สึกสำนึกรู้คุณก็ต่อเมื่อได้รับอะไรบางอย่างเรียบร้อยแล้ว หากคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ ขอบคุณ หรือซาบซึ้งใจ คุณก็กำลังอยู่ในสภาวะแห่งการรับนั่นเอง ตอนที่คุณโอบรับอารมณ์ดังกล่าว ร่างกายที่เป็นจิตไร้สำนึกก็จะเชื่อว่ามันได้รับสิ่งเหล่านั้นในปัจจุบันเรียบร้อยแล้ว อารมณ์ทั้งหลายนี้จะเป็นพลังงานที่นำพาความตั้งใจของคุณออกไป อย่าใช้หัวสมองคิดถึงอารมณ์ แต่ต้องรู้สึกจริงๆ เสมือนกำลังสอนร่างกายว่าจะรู้สึกแบบใดในอนาคต หากสิ่งที่ปรารถนาปรากฏขึ้น ค่อยๆฝึกไปนะครับ ขั้นต่อไปเราก็เตรียมพร้อมสำหรับการทำสมาธิ เอาละครับ ในขั้นตอนต่อไป ดร.โจก็จะนำนั่งสมาธิโดยเป็นการเขียนในหนังสือนะครับ ซึ่งการนั่งทำสมาธิของดร.โจเนี่ย ผมได้ทำคลิปเพื่อถ่ายทอดเป็นเสียงของผมเองนะครับ เป็นคลิปที่ชื่อว่าเสียงนำสมาธิตามแนวทางหนังสือ Becoming Supernatural ซึ่งหาได้ในช่องนี้นะครับ ช่อง Book for Life นี้นะครับ ตอนนี้ก็มียอดคนดูไปหลายหมื่นคนแล้วนะครับ คุณสามารถจะหาคลิปนี้ได้โดยการพิมพ์ในช่องค้นหา หรือว่าจะไปหาคลิปนี้นะครับ ใน playlist ที่ชื่อว่า กระบวนการเพื่อการตื่นรู้นะครับ ในอนาคตไม่แน่ว่าผมอาจจะเปลี่ยนชื่อ playlist อีกก็ได้ แต่ตอนนี้มันใช้ชื่อว่ากระบวนการเพื่อการตื่นรู้ ย้ำอีกครั้งนะครับ คลิปการนั่งสมาธินี้ชื่อว่าเสียงนำสมาธิตามแนวทางหนังสือ Becoming Supernatural โดย ดร.โจ ดิสเพนซ่า ปกของคลิปก็จะเป็นรูป ดร.โจกำลังกอดอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แล้วฉากหลังก็จะเป็นรูปของโลกนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ และลองไปนั่งสมาธิกันดูนะครับ อ้อผมขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ ตอนนี้ในช่อง Book for Life ได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วครับ ก็ใน section ของการเป็นสมาชิกเนี่ย ผมตั้งใจว่าจะเป็นการพูดคุยกันแบบ Exclusive หรือแบบสบายๆ แบบเป็นกันเองเลยนะครับ แล้วก็จะทำคลิปต่างๆที่ไม่มีอยู่ในช่องนะครับ ผู้ที่จะสามารถรับชมคลิปนี้หรือรับฟังคลิปนี้ได้ต้องสมัครเป็นสมาชิกเท่านั้น เอาละครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตาม ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ และฝากเป็นสมาชิกของช่อง Book for Life ด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีนะครับ